ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Worldwide DET ช่องที่ให้คุณได้รู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับโลกของเทคโนโลยีทางทหารและการพัฒนาอาวุธยุทธศาสตร์ระดับโลก วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจคำถามที่หลายคนสงสัยว่า เครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ยังมีความจำเป็นอยู่หรือไม่ในยุคปัจจุบัน ท่ามกลางสงครามสมัยใหม่ที่เน้นความแม่นยำสูงและอาวุธอัจฉริยะ การตัดสินใจลงทุนในเครื่องบินขนาดใหญ่เช่นนี้ยังมีความคุ้มค่าอยู่หรือไม่ ในปี 2025 กองทัพหลายประเทศยังคงพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์รุ่นใหม่ เช่น B-21 Raider ของสหรัฐอเมริกาที่จะมาแทน B-2 และมีความสามารถในการหลบหลีกเรดาร์พร้อมรองรับอาวุธนิวเคลียร์หรืออาวุธนำวิถีอัจฉริยะได้อย่างหลากหลาย เครื่องบินเหล่านี้ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นล่าสุดที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถบินได้ไกลและต่อเนื่องโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ระบบส่งกำลังของเครื่องบินยุคใหม่ใช้การควบคุมแบบดิจิทัลที่ทำงานร่วมกับระบบนำทางด้วย AI ทำให้เพิ่มความแม่นยำและลดความเสี่ยงต่อการโจมตีจากฝ่ายตรงข้าม ด้านอัตราสิ้นเปลืองพลังงานเครื่องบินทิ้งระเบิดยุคใหม่มีการปรับปรุงโครงสร้างน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ลดการใช้เชื้อเพลิงแม้บินไกลหลายพันกิโลเมตร ภายในห้องนักบินมีระบบอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย ปรับความดันอัตโนมัติและระบบสื่อสารล้ำสมัยเชื่อมต่อกับฐานบัญชาการได้ตลอดเวลา ระบบอินโฟเทนเมนต์และความปลอดภัยก็ถูกยกระดับ โดยเฉพาะระบบช่วยนักบินเช่นป้องกันการชนอัตโนมัติตรวจจับขีปนาวุธและแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าแบบเรียลไทม์ สุดท้ายแล้วแม้ว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์จะดูเหมือนล้าสมัยในบางแง่มุม แต่ในแง่ขององค์การแสดงแสนยานุภาพการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์และการปฏิบัติการข้ามทวีปพวกมันยังคงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในสมรภูมิสมัยใหม่ ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Worldwide DET เพื่อรับข้อมูลข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับโลกยุทธศาสตร์ทันสมัย